นะครับหนึ่งราคาสินค้าตกต่ำ นะครับเพราะว่าคนแม่ค้าออกมาซื้อของกันน้อยนะครับของขายไม่ได้ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราเองก็ต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้นกับลูกน้องเรือเวลาเรือเข้าฝั่ง นะครับ ลูกน้องบางทีจะออกไปซื้อของจะอะไรเราก็มีความเสี่ยง เพราะว่าเกิดเขาติดเชื้อโดยที่เขา ไม่ได้รู้ตัวนะครับแล้วออกไปทำงานประมาณ15วันเนี่ยเชื้อมันก็อาจจะ แสดงอาการและถ้าเกิดแสดงอาการในทะเล กลับเข้ามาเรือลำนั้น โดนกัก ตรวจสอบทำความสะอาดซึ่งจะเสียเวลามากแล้วแพปลาที่รับเรือเหล่านี้เข้ามาเนี่ย ก็จะโดนต้องกักทำความสะอาดด้วยซึ่งจะผลกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งวงการนะครับ
สภาพทางเศรษฐกิจนะครับถึงขนาดที่ว่าระส่ำหรือว่าถึงขนาดที่ว่าบางรายต้องถึงขนาดเจ๊งไหม
ตอนนี้ ใช้คำว่าระส่ำระสายมากเลยครับเพราะว่า ประมงเองเนี่ยเป็น อาชีพเดียวที่ไม่สามารถขอเงินกู้จากธนาคารหรือแหล่งเงินทุน ของรัฐของไม่ว่าจะเอกชนและรัฐบาลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธกส.ออมสินเอยอะไรเอยเนี่ยตอนนี้ ธุรกิจประมงไม่สามารถขอเงินกู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องเงินทุนค่อนข้างมากนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ย ถ้าเราจอดเรือหยุดกิจการเราเลิกจ้าง การที่เรา ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราจะ ดำเนินการจ้างงานขึ้นมาใหม่หาลูกจ้างมาใหม่ มันยากมากเพราะต้องหาลูกจ้างที่มีคุณสมบัติตรงตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นของเจ้าท่าของประมงต้องมีใบอนุญาตให้ตรงให้ถูกต้องซึ่ง คนเหล่านี้พอเราเลิกจ้างเขาก็อาจจะกระจายไปที่อื่น
จากตรงนี้ไปคิดว่าอีกนานไหมกว่าจะฟื้นเกี่ยวธุรกิจวงการประมงเนี่ย
โอ้อันนี้ต้องรอหลังจากโควิดแล้วก็ดูครับว่าผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่า สภาพทั้งโลกมันเป็นยังไงเพราะธุรกิจประมงเนี่ยมันเกี่ยวพันถึงเรื่องส่งออกด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างทั้งกินทั้งใช้ไม่เฉพาะกินใช้ในประเทศอย่างเดียว นะครับ มันจะมีผลิตภัณฑ์
ถือว่าหนักตอนนี้หนัก
หนัก หนักครับหนัก หนักมาก ครับผมคือเดิมเนี่ยมันหนักเพราะค่าใช้จ่ายที่มันโดนเราโดน IUU อยู่แล้ว นะครับ มันก็ล่อแร่ล่อแร่มาอยู่แล้วพอมาเจอโควิดเข้าไป
จากตรงนี้ครับก็อยากจะฝาก
คือรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้เขาก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แต่ช่วยกลับมามองประมงนิดนึง ว่านโยบายทางการเงิน คือตอนนี้ง่ายที่สุดเลยช่วย ออกนโยบายทางการเงินช่วยเหลือชาวประมงหน่อย ให้ชาวประมงสามารถกู้ยืมได้ โดยเอาเรือตัวเรือนี่แหละครับ มาค้ำประกันนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่มีธนาคารไหนหรือสถาบันการเงินไหน ให้ชาวประมงสามารถกู้ยืมได้เลย
อยู่ในสภาพที่จอดแน่นิ่งเลยใช่ไหม
ครับผม ตอนนี้เรือประมงกันตังมีทั้งหมด ที่ขึ้นทะเบียนไว้ประมาณเกือบ200 กว่าลำ
ครับ
ออกทำการประมงอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณสัก150-160 ลำ
ถ้า
นะครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็
60
ประมาณสัก 60% นะครับ